วันนี้ผมจะมาโชว์ชุดพู่กันที่ผมใช้ในการทำงานโมเดลครับ สวัสดีครับผมนุ และคุณกำลังอยู่กับ Channel Numodeler ครับ ด้วยความที่ว่าผมเป็น modeler ที่เลือกทำสีด้วยพู่กันเป็นหลักนะครับ ดังนั้นผมก็จะมีชุดพู่กันที่ใช้ในการทำโมเดลอยู่เป็นประจำ ซึ่งผมคิดว่าเพื่อนๆที่เริ่มทำโมเดลด้วยพู่กันเนี่ย อาจจะอยากทราบหรืออาจจะอยากลองดูพู่กันที่ modeler คนอื่นใช้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อพู่กันมาใช้ในการทำงานโมเดลบ้าง ดังนั้นวันนี้ผมก็เลยจะเอาชุดพู่กันที่ตัวเองใช้งานอยู่เป็นประจำเนี่ยมาโชว์ให้เพื่อนๆดูเพื่อจะเป็นประโยชน์บ้างครับ อันดับแรกถ้าเป็นพู่กันที่เป็นชุดหลักนะครับผมจะใช้ U-Star เป็นหลัก อันนี้สำหรับใครไม่รู้จักเนี่ยแบรนด์นี้ถึงชื่อจะคล้ายๆกับยี่ห้อเครื่องสำอางก็จริง แต่ว่าจริงๆเขาเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ใช้ในงานโมเดลและงานอดิเรกอื่นๆนะครับ พู่กันเซตนี้ก็เป็นพู่กันแบบขนสังเคราะห์นะครับ คุณภาพนี่ก็ค่อนข้างดีทีเดียว ผมเคยเจอที่ห้างเมกาเนี่ย แบบเป็นแพ็คที่เป็นพู่กันอย่างเดียวที่ไม่มีของแถม ราคาเนี่ยประมาณ 200 กว่าบาทได้ แต่ว่าที่เห็นขายในออนไลน์ก็อยู่ที่ราวๆ300นะครับ เซตหนึ่งเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 7 อัน ทำให้มือใหม่เนี่ยสามารถซื้อเซตนี้มาแล้วเริ่มทำโมเดลได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปหาพู่กันขนาดอื่นๆมาเสริมในช่วงแรกครับ เซตนี้เป็นพู่กันของเม้งนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ไม่คุ้นกับแบรนด์นี้นะ เม้งเนี่ยเป็นแบรนด์บริษัทจีนนะครับ ที่ผลิตทั้งพวกสเกลโมเดลแล้วก็ผลิตอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำโมเดลออกมาด้วย อารมณ์คล้ายๆทามิยาครับ เซตพู่กันของเขาเนี่ยผมได้มาเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะ 5 อัน 250 บาท คุณภาพนี่ก็เรียกว่าคุ้มมากเลยทีเดียว จุดเด่นของพู่กันเซตนี้จริงๆคือพู่กันแบนนะครับ อันนี้ผมเคยทำรีวิวไว้ด้วยนะ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถกดเข้าไปดูที่การ์ดมุมขวาบนได้เลยครับ ต่อมาเป็นพู่กันของ Humbrol อันนี้เนี่ยเป็นพู่กันที่แถมมากับชุด starter ของ Airfix ตัวชุด kit ที่ผมต่อไม่เสร็จนะครับ แล้วก็โยนทิ้งไปซะก่อน แต่ว่าส่วนพู่กันเนี่ยมันใช้งานได้ดีก็เลยเก็บไว้ครับ ส่วนอันนี้เป็นพู่กัน Basic Set ของทามิยานะครับ ซึ่งขอบอกไว้ก่อนเลยว่าถึงชื่อมันจะชื่อ Basic Set แต่ไม่เหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นเลย เพราะว่าเจ้าพู่กันชุดนี้นะครับขนค่อนข้างอ่อนนุ่มก็เลยไม่เหมาะสำหรับงานทาสีโดยทั่วไป ผมว่าเหมาะสำหรับงานเฉพาะทางมากกว่า แน่นอนว่าตอนที่ผมซื้อมาเนี่ยผมก็ซื้อมาแบบเข้าใจผิดเหมือนกัน เพราะเข้าใจว่าคำว่า basic เนี่ยมันน่าจะเหมาะกับมือใหม่ อันนี้จริงไม่ใช่นะครับ ผมว่าใครนี่ที่ต้องการซื้อพู่กันของทามิยามาใช้ทาสีโมเดล ควรเลือกซื้อเซต Tamiya Modeling Brush HF Standard Set หรือพู่กันความละเอียดสูงนะครับของทามิยาแบบที่มีขนสีส้มแบบนี้มาใช้มากกว่า อันนี้เป็นพู่กันสีน้ำของซากุระนะครับ เห็นมันบ้านอย่างนี้นี่แต่จริงๆใช้ดีมากเลยนะ อันนี้นี่เป็นอันถนัดของผมเลย พู่กันขนาดใหญ่หน่อยอันนี้นี่ก็เป็นของ ST นะครับ เจ้าเดียวกับที่ทำสีอะคริลิก ST ที่นักเรียนใช้กันบ่อยๆครับ อันนี้สามารถใช้ระบายพื้นที่ขนาดใหญ่ได้ดี ส่วนชุดนี้เป็นพู่กันสีน้ำของ Master Art อันนี้ถึงขนพู่กันจะแข็งไปหน่อยแต่ว่าใช้ในงานตกแต่งโมเดลได้ดีครับ ราคาไม่แพงด้วย ส่วนอันนี้เป็นพู่กันราคาถูกๆจาก Shopee นะครับ โดยมากเขาก็จะขายเป็นเซต พู่กันลักษณะนี้เนี่ยจะเป็นพู่กันสำหรับทาสีน้ำหรือไม่ก็สีอะคริลิก บริษัทผู้ผลิตโดยมากก็จะมาจากจีนนะครับ พวกนี้ข้อดีของมันก็คือราคาถูกมาก ผมแนะนำเลยว่ามือใหม่เนี่ยสามารถซื้อมาลองทำงานโมเดลดูได้ อันนี้เรียกว่าคุ้มมากครับ อย่างเซตเนี้ยผมเห็นเซตหนึ่ง10 อันเนี่ยตกแค่ละ6 บาทเอง ถือว่าคุ้มมากเลย ผมแนะนำว่าถ้าจะเลือกซื้อพู่กันแบบนี้นะครับ ให้แนะนำซื้อแบบที่ขนเป็นสีส้ม พวกนี้จะใช้สำหรับระบายสีน้ำนะครับ ซึ่งแบบนี้สามารถใช้ในงานโมเดลได้ แต่จะเห็นว่านอกจากสีส้มแล้วเนี่ย ของผมจะมีพู่กันที่เป็นขนสีน้ำตาลนุ่มๆแบบนี้ด้วย ผมเนี่ยก็จะมีพู่กันที่มีขนหลายๆแบบไว้ทำงานลักษณะที่ต่างกันครับ เป็นไงบ้างครับกับเซตพู่กันที่ผมใช้ อันที่จริงที่ผมมานำเสนอวันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาอวดหรือว่าอะไรนะครับ เพราะว่าอย่างที่เพื่อนๆเห็นแหละผมก็ไม่มีพู่กันราคาแบบแพงๆ อย่างพวกของ vallejo หรือพวกทามิยาอะไรไปใช้งานเลย โดยผมแนะนำว่าสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ อาจจะลองใช้งานเซตพู่กันแบบเดียวกับที่ผมใช้ หรือว่าเริ่มใช้พวกยี่ห้อทำโมเดลอย่าง U-Star หรือถ้ายังไม่อยากลงทุนกับตรงนี้นะครับ ก็สามารถเลี่ยงไปใช้ชุดพู่กันระบายสีน้ำนะครับจากจีนที่ขนเป็นสีส้มๆนะ ที่เราสามารถสั่งได้จากพวก Shopee Lazada ก็นับว่าเป็นตัวเลือกที่ดีครับ โอเค ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ไว้เจอกันในวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ